ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับน้องๆก็คือมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมกำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมเวมอนนั่นเองนะครับน้องๆก็คือ Free Fire ของเรานะครับเนาะจะไป X กับภาพยนตร์หนังพันล้านเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับน้องๆแล้วพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าพูดถึงเรื่องของฟรีนะครับน้องๆพี่บอกเลยมีโคตรเยอะเลยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะเอามาให้ดูเลยนะครับเนาะว่าของฟรีมีอะไรบ้างนะครับเนาะสายฟรีจะได้รับอะไรบ้างนะครับน้องๆก็อยู่ในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะก็ถือว่าใครเข้ามาดูคลิปนี้คลิปเดียวนะครับน้องๆก็คือดูจบในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะจะรู้ในคลิปเดียวนี่เลยนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามานะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับเรื่องของฟรีนั่นเองนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีนะครับพี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้บัตร Garena จากพี่นะครับน้องๆหรือว่าอยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะวันนี้พี่ก็มีแจกนั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะดูคลิปพี่ให้จบนะครับน้องๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครโคโน่อีก 1 ตัวนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมนี่เลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะอยากได้ท่าปักธงนะครับน้องๆโหมด 8v8 นะครับเนาะจะได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็คือมีตารางการแข่งขันประมาณนี้นะครับเนาะก็แบบว่าจะแข่งกันนะครับน้องๆก็คือจะมี 3 ทีมนะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ทีมหนึ่งนะครับเนาะจะมี 2 คนเท่านั้นนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็จุดเกิดนะครับน้องๆก็คือส่วนจุดเกิดนะครับเนาะจะมี 4 จุดนะครับน้องๆก็คือแบบว่าฝั่งละ 2 คนหรือว่า 8v8 นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็แต่ละทีมนะครับน้องๆจะมี 2 คนเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะ Free Fire Max นะครับน้องๆก็คือจะได้แจกของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะอันแรกนะครับน้องๆที่จะเข้ามาแจกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของแพนกวินนะครับเป็น skin นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็น skin สีเขียวแบบนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับเนาะรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับน้องๆก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับมาแจกฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็การรับนะครับน้องๆจะมีโทเค็นด้วยนะครับเพื่อแลกชุดตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับเนาะเราก็ลงไปเก็บโทเค็นแล้วก็มาแลกตัวนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็เรื่องชุดนะครับน้องๆยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดผู้ชายด้วยนะครับเนาะสำหรับชุดผู้ชายนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เท่มากๆเลยนะครับน้องๆพี่โคตรชอบเลยนะครับเนาะก็เป็นกะโหลกแบบนี้เลยนะครับน้องๆที่เราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะรับได้ทุกคนด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามา ต้นเดือนหน้านะครับเนาะอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็รอกันได้เลยสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรม Booyah หรือว่า Free Fire Max นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมเวนอมนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเป็นหนังภาพยนตร์เรื่องยักษ์เลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากรู้ของฟรีมีอะไรบ้างนะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับน้องก็เป็นทางด้านของกระเป๋านะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับน้องก็เป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับน้องๆอันนี้ก็เป็นเลเวล1นะครับเนาะแล้วก็เลเวล3ก็เป็นเมื่อกี้นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะจะมีรถมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะจะเป็น skin นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีกล่องศพตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้กล่องศพตัวนี้นะครับน้องๆก็มีมาแจกเหมือนกันนะครับเนาะรับได้ฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมของเรานะครับเนาะจะเอ็กกับหนังเรื่องนี้นะครับน้องๆเราก็ซุดนะครับเนาะสำหรับเรื่องซุดนะครับน้องๆก็มีมาเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องซุดก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆพี่ไม่แน่ใจนะครับเนาะว่าซุดตัวนี้จะมาแจกฟรีหรือเปล่านั่นเองนะครับน้องๆถ้าแจกฟรีนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารายงานอีกทีนึงแล้วกันนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะก็แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับน้องๆก็มีส่วนตัวส่วนกางเกงส่วนรองเท้าแล้วก็ส่วนหัวแล้วก็ส่วนหน้ากากนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สิ่งที่จะได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะเป็นหมวกกันน็อกตัวนี้นะครับเนาะที่เราจะได้ฟรีๆนั่นเองนะครับน้องๆก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็โคตรเท่เลยนะครับน้องๆมีรูปเขี้ยวนะครับเนาะเต็มหมวกกันน็อกเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สุดมากๆเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าทุกคนได้ฟรีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเราก็ใครแบบว่าถามถึงกิจกรรมไททันนะครับน้องๆหรือว่าสกาไททันนะครับเนาะใครกำลังถามถึงนะครับน้องๆใกล้จะอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆในนี้นะครับเนาะมีลุ้นเพชรด้วยนะครับน้องๆก็คือ299เพชรเลยนะครับเนาะแล้วก็สกาไททันนะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามา5 skin เหมือนเดิมนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถือว่าหลายๆคนนะครับคงอยากได้แน่นอนนะครับน้องๆเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสุ่มให้ดูสักที2ทีแล้วกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะครั้งแรกอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหไม่ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็คือง่ายๆนะครับน้องๆก็คือครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะเราก็10ครั้งนะครับอยู่ที่90เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สุ่มกันได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะพี่ก็สุ่มให้ดูแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ได้ถาวรด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะสุ่มได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็ใกล้จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆพี่ก็สุ่มมาแบบนี้นะครับเนาะแต่อาจจะเกลือนิดนึงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่บอกเลยนะครับน้องๆทุก skin ปืนในนี้นะครับเนาะมีลุ้นถาวรทุก skin แน่นอนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอีกทีนึงนะครับน้องๆได้หรือเปล่านะครับโอ้โหไม่ได้นะครับน้องๆก็คือออกยากอยู่เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆแต่อยู่ที่ว่านะครับเนาะอยู่ที่10เพชรเท่านั้นหรือว่า9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะสุ่มทีนึงนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับน้องๆพี่สุ่มแบบนี้ให้ดูเลยนะครับเนาะว่ามันออกยากออกง่ายแค่ไหนนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้ที่จะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะถ้ามันอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็สามารถสุ่มได้แบบนี้เลยนะครับเนาะในนี้ก็มีลุ้นเพชรด้วยนะครับน้องๆก็คือ 299 เลยนะครับเนาะเราก็จะมี 199 ด้วยนะครับเนาะเราก็สกาไททันตัวนี้ก็มีนะครับเนาะที่หลายๆคนถามถึงนะครับอยากได้หลายๆคนนะครับน้องๆก็คือแบบว่าคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับเนาะสำหรับเรื่องการขอโค้ด skin ปืนไททันตัวนี้นะครับเนาะก็รอนิดนึงนะครับน้องๆก็ใกล้จะอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆกลับมาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราดีกว่านะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็นชุดตัวใหม่นะครับน้องๆก็อัปเดตเข้ามาทาง Lucky Diamond นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเหมือนนกอเมซอนเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับเนาะครั้งหนึ่งอยู่ที่60เพชรนะครับน้องๆเราก็หมุน10ครั้งนะครับอยู่ที่600เพชรเท่านั้นนะครับเนาะวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้ละกันนะครับเนาะวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ยังมีตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ skin เคียวนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับน้องๆก็คือการันตีได้แน่นอนนะครับเนาะ5ครั้งเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็ skin เคียวตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็น skin แรกด้วยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็คือของขวัญในนี้นะครับน้องๆก็แบบว่ามีของเกลือด้วยนะครับเนาะสำหรับของเกลือนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับเนาะมีกล่องปืนนะครับน้องๆมีตาร่านะครับเนาะแล้วก็มีเครื่องตรวจจับนะครับน้องๆเราก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือมีตัวละครด้วยนะครับเนาะมีตัวละครลิงนะครับน้องๆเราก็โจเซฟนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ของแรกก็มีนะครับน้องๆส่วนของแรกนะครับน้องก็จะมีทางด้านของไอวอลนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของเคียวด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆได้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะสำหรับ skin ตัวนี้นะครับน้องๆเราก็ในอนาคตนะครับน้องๆก็คือแบบว่า skin เคียวตัวนี้นะครับเนาะจะเป็นกิจกรรม top up ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่บอกไว้แค่นี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่แบบว่าอยากสุ่มตอนนี้นะครับก็รีบสุ่มเลยนะครับอยู่ที่199เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ในอนาคตนะครับน้องๆก็คือ ice wall ตัวนี้นะครับเนาะ skin เคียวตัวนี้นะครับน้องๆจะเป็นกิจกรรม top up นะครับเนาะเติมแค่199เท่านั้นนะครับน้องๆก็จะได้นะครับเนาะถ้าใครแบบว่าอดใจไม่ไหวก็สุ่มได้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้แบบว่าหมดเพชรไม่เยอะนะครับน้องๆก็รออีกนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่า skin เคียวตัวนี้นะครับน้องๆจะเป็นกิจกรรม top up ในอนาคตนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะว่าล่วงหน้าจะมีอะไรนะครับสำหรับกิจกรรม top up นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือ Free Fire ของเรานะครับจะไป X กับภาพยนตร์เวมอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ skin เยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่มาแจกฟรีๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น skin กระเป๋านะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีข่าวดีด้วยนะครับน้องๆก็เรื่องคาตานะจะมาแจกฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของท่าปักธงนะครับก็เป็นโหมด 8v8 นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะอยากได้ท่าปักธงมากๆเลยนะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะใกล้จะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรม Free Fire Max นะครับเนาะที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็ รอกันได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับน้องๆก็ประมาณต้นเดือนหน้านะครับเนาะยาวจนไปถึงท้ายเดือนหน้าเลยนะครับน้องๆกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่สนุกหรือเปล่านะครับถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่เป็น FC คนใหม่นะครับน้องๆเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับน้องๆก็ฝากลงไปกดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย